คุยเฟื่องเรื่องพระกลับมาแล้วครับ พบกับวันชัยสุพรรณจะนำเรื่องราวความรู้ที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางของขลัง และวัตถุมงคล ข่าวคราวความเคลื่อนไหว ความเป็นไปของทุกวัดทั่วไทย ทุกวันเสาร์ สี่โมงถึงห้าโมงเย็น และวันอาทิตย์บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง เปิดสายตอบคำถามทุกท่าน ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ สถานีข่าวคุณภาพ
คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดัง วันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นพระกรุ พระเก่า พระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่อง และทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย
สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระ เป็นประจำทุกๆวันเสาร์เวลาบ่ายสี่โมงถึงห้าโมงแล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงก็จะนำเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคลเอามาให้ท่านได้ทราบได้รู้ได้เห็นนะท่านสามารถพิมพ์เข้าไปว่าคุยเฟื่องเรื่องพระ ใน YouTube หรือในแฟนเพจนะท่านก็จะพบกับผมนะวันชัยสุพรรณเป็นผู้ดำเนินรายการนะฮะ แล้วก็ทางเว็บเฟซบุ๊กก็พิมพ์ว่าไปวันวันชัยสุพรรณท่านจะสอบถามเรื่องอะไรก็เชิญเลยเลยนะ ก็มีท่านถามมันเยอะช่วงนี้ เรื่องความเชื่อเรื่องความขลังเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะก็มีกระแสออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะตอนนี้ถามว่าทุกคนจะต้องมีพื้นฐานทุกคนจะต้องมีความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในโลกนี้บางท่านก็บอกว่า จะต้องบูชาเทพบูชาเทเทวดาบางท่านก็บอกว่าบูชาพระพุทธ ท่านก็สอนแต่คำสั่งสอนนะแต่ถ้าบูชาเทพเทพเป็นโลกิยะ ยังต้องการคำสรรเสริญเยินยอเพราะฉะนั้นเราบูชาเทพดีๆนะครับเทพก็จะเมตตาจะอำนวยอวยชัยเมื่อเราทำความผิดเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้เราก็จะมาเสนอจะมาแนะนำให้ทุกท่านไหว้เทวดาประจำวันเกิด หรือเทวดานพเคราะห์ที่วัดวารามต่างๆนิยมสวด เวลาเกิดเหตุเพศภัยลาราหูย้ายจากดาวนู้นดาวนี้ดาวพฤหัสย้ายจากดาวนู้นดาวนี้เข้าดวงเมืองเขาก็จะจัดพิธีเขาเรียกว่า สวดนพเคราะห์ หรือการบูชาเทวดาประจำวันเกิดครับทุกคนต้องรู้จักนะเราเกิดมาเราจะต้องมีเทวดาประจำตัวนะเทพเทวดามันเป็นความเชื่อครับท่านฟังตรงนี้ชมตรงนี้ท่านต้องแยกให้ถูกนะตำนานพงศาวดารประวัติศาสตร์ นะหรือเรื่องเล่าหรือมุกปาฐะท่านต้องแยกให้ถูกนะฮะ เทวดาประจำวันเกิดครับทุกคนเวลาเดือดเดือดเนื้อร้อนใจเวลามีปัญหาอะไรก็จะไปไหว้วิงวอนเทพเทวดาช่วยด้วยนะแต่เวลาอยู่ดีกินดีท่านไม่เคยรู้จักว่าเทวดาของท่านเนี่ยรูปลักษณ์เป็นยังไงนะตามจินตนาการตามที่โบราณท่านกำหนดนะฮะเราจะเริ่มจากวันอาทิตย์ มีกำลังหก นะฮะเทวดาทรงราชสีห์ นะฮะทรงราชสีห์แล้วก็สีแดงก็มีตำนานว่าพระอินทร์สวนเจ้าท่านได้นำเอาราชสีห์หก ตัว เอามาห่อด้วยผ้าแดงแล้วปะพรมด้วยน้ำอมฤตจึงเกิดมาเป็นเทวดาประจำวันอาทิตย์คนที่เกิดวันอาทิตย์จำไปเลยนะครับมีกำลังหก ท่านไปไหว้พระจุดธูปหกดอกท่านถวายดอกไม้หกเทียนหกผลไม้หกอย่างหรือว่าหกลูกฝรั่งก็หกลูกส้มก็หกลูกเอาอย่างใดอย่างไรก็ได้ถ้าไม่มีก็ตั้งจิตตั้งใจนะสวดมนต์หก หกครั้ง นะอิติปิโสก็ได้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าหรืออธิษฐานอะไรก็ต่อหน้า เรียกว่าระลึกถึงเทวดาประจำเกิดของท่านคือมีกำลังหกคนเกิดวันอาทิตย์ ส่วนมากส่วนมากนะครับผมไม่ใช่หมอผมไม่ใช่หมอหมอดูนะ แต่จะบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่มีจิตใจที่ ร้อนรุ่มหรือมีคนมีจิตใจมีคนเป็นคนใจร้อนนะทำอะไรก็จะไม่ค่อยได้คิดแต่เป็นคนที่มีความจริงใจต่อทุกๆคนก็ขอบอกนิดตำราเขาบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะคิดจะทำจะพูดจะเดิน เขาบอกว่าขอให้หยุดสักครึ่งนาทีครึ่งวินาที นะชีวิตท่านจะเปลี่ยน นะบางทีท่านพูดไปแล้วมันเป็นภัยตัวเองหรือเป็นภัยกับผู้อื่นท่านไม่ได้คิดแต่ท่านหยุดคิดครึ่งวินาทีท่านจะบอกเอ้ยพูดไปแล้วมันไม่ดีมันเป็นภัยคนอื่นก็หยุดก็เปลี่ยนนะเป็นการยกย่องสรรเสริญนะฮะครับเทวดาประจำอาทิตย์ก็ชอบนิยมยกยอปอปั้นเดี๋ยวการไหว้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดในวังรวมๆให้ผมจบก่อนนะฮะนี่สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ มาถึงคนเกิดวันจันทร์ มีกำลังสิบห้าพระอิศวรเจ้า ท่านได้นำเอานางฟ้าที่สวยสุดในสวรรค์เลยทุกชั้นทุกวิมานเอามาปลนแล้วห่อคลุมด้วยผ้าขาวนวลและประพรมด้วยน้ำอมฤตจึงเกิดมาเป็นเทวดา ประจำวันจันทร์ก็คือขี่ม้าทรงม้านางฟ้าขี่ม้า คนเกิดวันจันทร์เนี่ยเวลาไปไหว้พระการบูชาเทวดาหรือไปแก้เคล็ดแก้ดวงแก้ชงอะไรเนี่ยนะ จุดธูปสิบหกดอก เทียนสิบหกเล่ม ดอกไม้สิบหก ดอกไอ้สิบห้าดอกผลไม้สิบห้าอย่างจะเป็นอะไรก็แล้วแต่องุ่นก็เอาสิบห้าลูกพอเอาง่ายๆเลยนะฮะส้มสิบห้าลูกนะฮะแก้วมังกรก็ลูกเดียวพอว่าข้างในมันเยอะมากเม็ดเยอะมากเลยเอาง่ายๆเอาที่รวมนะไปบูชาเทวดาประจำวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์เนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นคนที่รักสวยรักงามเป็นคนถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ที่คงแก่เรียนแล้วก็เป็นคนที่ใจอ่อนแต่รวมๆแล้วผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่นะจะเป็นคนที่ใจอ่อนหลอกง่ายชอบช่วยเหลือคน แล้วก็ข้อที่ ส่วนมากที่ผมไปเช็คมานะทำบุญคุณกับคนไม่ขึ้น คนเกิดวันจันทร์จำไว้เลยนะครับแต่นี้ผมจะเสริมนิดนึงการห้อยพระ เสริมเสริมชะตาถูกโฉลกของคนวันจันทร์นะ ให้นำพระที่ผ่านความร้อนมาเช่นดินเผาเนื้อโลหะนะเอามาห้อยเพื่อมาเสริมจิตใจให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจแข็งนิดเนี่ยแต่ถามว่าเป็นคนดีเป็นคนใจบุญสุนทานนะฮะ แต่แนะนำก็คือเป็นพระปางมารและวิชัยหรือสะดุ้งมารเป็นพระปราบมารชนะมารสยบมารชีวิตท่านจะผิด ชีวิตท่านจะดีนะชีวิตท่านจะผิดเขาเรียกว่าเพชรจะกลับจากร้ายกลับกลายเป็นดีเลยนะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะมีกำลังสิบห้าตอนนี้คนเกิดวันอังคาร มีกำลังแปด นะกำลังกำลังแปดนะฮะคนเกิดวันอังคารเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าทำอะไรแล้วมันจะคิดการใหญ่ทำอะไรแล้วมันจะต้อง เหนือคนอื่นทำอะไรแล้ว มันจะต้องแบบมักใหญ่ไฟสูงเอาพูดง่ายๆเลยว่านะฮะเวลาท่านไปไหว้พระก็แปดอย่างธูปแปดดอกเทียนแปดเล่มดอกไม้แปดดอกผลไม้แปด แปดลูกอ่าไม่ได้แปดชนิดนะถ้าแปดชนิดแล้วบางทีมันมันจะหายากเอาแปดอย่างเอาแปดลูกนะฮะ ครับก็ตอนนี้มาคนคนเกิดวันวันพุธมีกำลังสิบเจ็ด อันนี้คนเกิดวันพุธนี่สำคัญมากทำอะไรคิดการใหญ่ทำอะไรจะมีเทพเทพเจ้าใหญ่ๆที่หนุนเพราะว่าเป็น เทวดาขี่ช้างหรือพระอินทร์ทรงช้างหรือพระอินทร์สวนทรงช้างนะฮะมีกำลังสิบเจ็ดอันนี้เวลาไปไหว้พระไปขอพรก็ต้องธูปสิบเจ็ดดอก นะฮะ ดอกไม้สิบเจ็ดนะฮะเทียนสิบเจ็ดนะฮะแล้วก็ผลไม้ก็สิบเจ็ดนะฮะสิบเจ็ดนะฮะถ้ามันยุ่งยากก็แก้วมังกรลูกเดียวพอเพราะข้างในมันเม็ดมันเยอะนะฮะ ครับคนเกิดวันพุธ เขาบอกว่า มันจะเป็นสองอย่างการไหว้พระให้ไปไหว้พระอุ้มบาตร ชีวิตจะได้มีกินมีใช้มีอยู่เพราะว่าในบาตรนะฮะอธิษฐานเลยจะได้เอามือล้วงเข้าไปในบาตรจะมีบ้านที่ดินรถยนต์ความมั่งคั่งความสมบูรณ์เยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็ให้ไปไหว้พญาราหูหรือพระ ปางป่าเลไล เขาบอกคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยแต่เราไปไหว้เลยนะพระราหูคือเทพเจ้าแห่งทรัพย์นะพระป่าเลไลก็คือจะมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์นะฮะอย่าจะลืมนะครับกำลังสิบเจ็ดตอนนี้มาถึงคนเกิดวันพฤหัสมีกำลังสิบเก้า ฤาษีขี่ฟาง คนเกิดวันพฤหัสถ้าเป็นผู้ชาย ก็จะเป็นคนที่ถ้าบวชพระก็จะเป็นถึงเจ้าวาดจะเป็นถึงครูบาอาจารย์คนเกิดวันพฤหัสโดยมากจะเป็นครูบาอาจารย์นะฮะ ครับแล้วก็เป็นคนที่คงแก่เรียนนะฮะจำไว้เลยนะครับ ฤาษีขี่ฟาง มีกำลังสิบเก้า ธูปสิบเก้าดอกนะฮะครับแล้วก็ดอกไม้สิบเก้าผลไม้สิบเก้านะฮะครับก็ เป็นผู้ที่มีวิชาอาคมอันนี้ก็คนวันเกิดวันพฤหัสเนี่ยมีเทวดาปกป้องคุ้มครองนะฮะรับรองว่าใครทำอะไรไม่ได้ใครคิดร้ายคิดอะไรก็ต้องมาลายหายสิ้นเพราะว่า มีฤาษีเป็นครูบาอาจารย์มีฤาษีเป็นเทพที่คอยดูแลปกป้องคุ้มครองฤาษีเป็นเทพฤาษีเป็นครูบาอาจารย์ของ เทวดาอสูรมารมนุษย์ทั้งหมดมีพ่อเป็นฤาษีหมดเลยนะฮะครับเพราะฉะนั้น คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยค่อนข้างจะ พิเศษวิเศษกว่าคนอื่นเลยนะจำผมไว้เลยนะฮะตอนนี้มาถึงวันศุกร์ วันศุกร์นี่บางท่านบอกตกใจ การไหว้ เทวดาประจำวันศุกร์ต้องใช้ ธูปยี่สิบเอ็ดดอกถือว่ามีกำลังมากที่สุดในเทวดาประจำวันเกิดและเทวดานพเคราะห์ซึ่งมีกำลังยี่สิบเอ็ดนะฮะวันศุกร์นะฮะครับก็ให้บูชา ด้วยธูปยี่สิบเอ็ดดอกเทียนยี่สิบเอ็ดดอกไม้ยี่สิบเอ็ดและผลไม้ก็แก้วมังกรลูกลูกเดียวเลยนะครับ วันศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นประธานของ เรียกว่ามีกำลังมากที่สุดในจำนวนเทวดานพเคราะห์นะฮะครับท่านก็คนเกิดวันศุกร์เนี่ยทำอะไรเนี่ยมันจะต้องใหญ่ๆรวยก็ต้องรวยเยอะๆมากมายเลยนะจำไว้เลยนะฮะมาถึงวันเสาร์ มีกำลังสิบวันเสาร์นี่ท่านต้องไหว้สองอย่างเลยนะ พระเสาร์ก็คือเทวดาขี่เสือมีกำลังสิบแล้วก็ไหว้พระราหูเพราะว่าพระราหูนี่มีศัตรูเยอะแยะมากมายนะฮะแต่เป็นคู่มิตรกับพระเสาร์ในตำราโหราศาสตร์เขาบอกว่าเสาโสภีราหูโสภาเพราะฉะนั้น ท่านต้องไหว้ราหูด้วยนะจำไว้เลยนะคนเกิดวันเสาร์มีกำลังสิบเป็นวันที่แข็งเป็นวันที่ไม่มีใครสามารถที่จะทำอะไรได้เพราะว่ามีราหูดูแลปกป้องคุ้มครองแต่ท่านต้องไหว้เทวดาต้องไหว้พระราหูนะเทวราหูก็จะมาดูแลปกป้องคุ้มครองได้เลยนะฮะ ครับมาถึง ราหูก็คือพุธกลางคืน ที่ผมพูดให้ฟังว่าวันพุธเนี่ยมีกำลังสิบสอง ครับก็ธูปสิบสองดอก ไหว้ พระราหูก็ไปอย่าลืมเข้าไปไหว้พระอุมบาทด้วยพระวันพุธด้วยนะครับอันนี้ราหูมีกำลังสิบสองเทียนธูปอย่างละสิบสองดอกไม้สิบสองไม่จำเป็นต้องไหว้ของดำเลยนะฮะครับมาถึงพระเกศ มีกำลังเก้าพระเกศนี่เป็นประธานของนพเคราะห์เทวดาทรงพญานาค ครับก็เป็นความเชื่อว่าคนเกิดการไหว้พระเกศเนี่ยครับก็เอาที่คนว่าจำวันเกิดตัวเองไม่ได้คนอยากจะมีฤทธิ์มีเดชมีบารมีมีอำนาจมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยแบบไม่มีเหตุผลก็ต้องไหว้พระเกศมีกำลังเก้า นะพญานาคก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ ความอยู่เย็นเป็นสุขความสุขความสบายทุกวัดจะต้องมีพญานาคนะจำผมไว้เลยนะท่านไปดูวัดไหนก็ได้จะต้องมีพญานาคมีบันไดนาคทางขึ้นศาลามณฑปหอกองพระอุโบสถหอระฆังนะ ก็มีบันไดนาคนาคคือจะเป็นพาหนะ ที่จะนำทุกท่านไปสู่โลกพระศรีอริยเมตไตร นำทุกท่านไปสู่ความมั่งคั่งไปสู่ความสุขสำเร็จที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็นำทุกท่านไปสู่ความสุขความสบายนะพญานาคครับก็ การคนที่ไปนับถือไหว้พญานาคเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะถูกต้องเลยครับนาคคือบ่งบอกถึงความอยู่เย็นเป็นสุขความสุขความสบายแล้วโดยมากนาคจะอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำโขงก็มีตำนานเล่าเก่าขานเรื่องของพญานาค เรื่องของ วันออกพรรษาสิบห้าค่ำ นะ จะมี ลูกไฟที่จากกลางแม่น้ำโขงจากเหล่าบาดาลเนี่ย ขึ้นมาถวายกับองค์พุทธเจ้าที่เสด็จจากดาวดึงส์นะเพื่อ หลังจากโปรดพุทธมารดาก็ลงมาบันไดแก้วก็มีความเชื่อว่าต้องลงสมัยก่อนต้องลงที่อำเภอโพนพิสัยหน้าวัดไทยจะมีบันไดแก้วที่พุทธเจ้าเสด็จลงมา ก็โดยเวลาประมาณบ้องลูกไฟจากกลางแม่น้ำโขงก็ขึ้นมาจากเหล่าเมืองบาดาลพญานาคถือว่าเป็นพุทธบูชานะแล้วไฟนั้น ก็จะเผาไหม้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลให้มารายหายสิ้นก็ทุกท่านที่ไปเห็นทุกท่านที่ไปสัมผัสก็จะเป็นผู้ที่มั่งคั่งสมบูรณ์ไปด้วยความสุขความสบายหรือว่าสมบูรณ์มั่งคั่งไปด้วยความอยู่เย็นเป็นสุขความสุขความสบายก็มีตำนานเล่ากล่าวขานกันเยอะแยะพญานาคก็ยังเถียงกันอยู่ว่ามันมีกี่ตระกูลมีจริงไม่จริงนะครับบางคนก็บอกมีสี่ตระกูลบางคนก็บอกว่ามีเจ็ดตระกูลก็มีการสร้าง ที่สัตตพญานาคราชเขาเรียกนี่นาคเจ็ดตระกูลแล้ววัดมรุขานครก็คือนาคเจ็ดตระกูลแล้วก็มีนาคสี่ตระกูลแต่ถามผมว่าเยอะมีหลายตระกูลนะฮะ ก็เรื่องเล่าของพญานาคมีเรื่องแยะมากมายตอนที่ องค์ พระพุทธพญานาคเนี่ยอยู่ที่เมืองบาดาลทุกคนก็รอรอว่ามีถาดทองคำร่วงลงมาที่ใจกลางบาดาลเนี่ย บ่งบอกว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นมาในโลกนี้อีกหนึ่งองค์ ครับวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สำเร็จเป็นพระ สัมมาสัมโพธิญาณนางสุชาดาได้นำเอาข้าวมัทุปายาตไปถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ยังไม่มีความเชื่อว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นี้จะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าหรือเปล่า พอถวายเสร็จก็เอาถาดทองคำเนี่ยลอยแม่น้ำคงคา แม่น้ำคงคาหรือแม่น้ำยมดีผมจำไม่ได้ว่าแม่น้ำอะไรน่าจะเป็นแม่น้ำคงคา แล้วก็อธิษฐานว่าถ้าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกนี้จริงขอให้ถาดทองคำนี่ลอยสวนน้ำ พออธิษฐานเสร็จนางสุชาดาก็ลอยถาด วิ่งสวนน้ำลอยสวนน้ำพอลอยไปไม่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 นานก็จมลงน้ำก็ดังกิ้งเหล่าบาเหล่าที่เมืองบาดาลที่มีพญานาคอยู่ก็แทรกซ้องสรรเสริญว่าพระพุทธเจ้าได้อุบัติได้อุบัติขึ้นในโลกนี้แล้วนี่คือและอันนี้คือเมืองบาดาลพระ พญานาคทั้งหลายจึงมีความเชื่อมีความศรัทธา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงขนาดปลอมตัวมาจะเป็นจะมาบวชแต่พระเจ้าบวชไม่ได้ก็เลยฝากชื่อว่า ก่อนที่คนจะบวชพระต้องเป็นนาคก่อนนี่คือที่มาของนาคคือตำนานต่างๆนี่มีเรื่องเล่ากันมาเยอะแยะมากมายส่วนการบูชาเทวดาประจำวันเกิดก็ต้องเรียนทุกท่านนะฮะครับเราเกิดมาในโลกมนุษย์ก็ยังต้องมีความเชื่อมีความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไม่สามารถจะล่วงรู้ได้ว่ามันจริงไม่จริงมันจะมีหรือไม่มีครับเราต้องแยกแยะให้ถูกตำนานหรือพงศาวดารหรือประวัติศาสตร์นะฮะครับก็การบูชาเทวดาประจำวันเกิดมันมีมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ ผมเรียนให้ท่านที่ชมรายการทราบเลยนะมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ครับการประกอบพิธีลอยเคราะห์ตัดกรรมรับโชค ตั้งแต่สมัยสุโขทัยที่เรามารู้ก็คือสมัยสุโขทัยก็คือการลอยกระทง นะฮะอันนี้ก็เหมือนกันก็การบูชาเทวดาอันนี้ก็การบูชาพระแม่คงคานะฮะแต่นี้ <coughs> การบูชาเทวดาหรือเทวดาประจำวันเกิดของเราแล้วที่วัดต่างๆที่นำมาสวดพันยักษ์คือเป็นยักษ์ใหญ่พันใหญ่คือจริงๆก็คือเป็น การสวดคาถาอาณาตาติยพระปริตก็คือคาถามหาราชที่จะมีท้าววิรุณหกวิรุณปักท้าวกุเวนที่ผูกถวายพุทธเจ้า สมัยก่อนนี้สมัยพุทธกาลเนี่ยพระที่บวชใหม่จะไปนั่งกรรมฐานจะไปวิปัสสนาบวชมาใหม่แล้ววิชาอาคมสมาธิไม่แข็งเหล่าพวกพูดผีปีศาจและผู้ไม่หวังดีก็มาหลอกหลอนทำให้พระเหล่านี้สมาธิเสียจิตแตกนะฮะสมาธิแตก เรา มหาราชทั้งสี่คือท้าววิรุณหกวิรุณปักท้าวทศรถท้าวกุเวนนะก็ได้ผูกถวายคาถาพุทธเจ้า ผูกคาถาถวายพระเจ้าที่เมืองอาณาตาดิยพระปริต ครับให้กับให้พระเจ้าประทานให้กับพระที่จะมา เดินธุดงค์จะมาเข้ากรรมฐานจะมาปลีกวิเวกนะเพื่อสวดขับไล่ยักษ์ไม่ดีครุฑไม่ดีเทวดาไม่ดีมนุษย์ไม่ดีนะ ครับก็เป็นที่มาของสวดพานยักษ์หรือสวดคาถามหาราชเขาเรียกว่าอาณาตาติยพระปริต นะฮะครับก็ จะนิยมสวดเวลาเขาสวด พานยักษ์หรือว่าสวด นพเคราะห์หรือการบูชาเทวดาประจำวันเกิดครับการบูชาเทวดาประจำวันเกิดนะผลหมากรากไม้เท่าที่ผมพูดก็ เอารวมๆเลยนะก็ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ผลหมากรากไม้ก็ถ้าท่านคิดไม่ออกบอกใครไม่ได้ก็กล้วยนะกล้วยก็คือเป็นสิ่งที่ท่านจะทำอะไรก็กล้วยง่ายๆน้ำมะพร้าวถือว่าเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ท่านบูชาเสร็จแล้วท่านก็กลับไปกินเป็นยาเป็นกินเพื่ออายุวัฒนะกล้วยก็นำไปแจกให้ลูกหลานกินก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นยาอายุวัฒนะเหมือนกันนะฮะการบูชาเทพบูชาเทวดามันมีมาตั้งแต่โบราณไม่ใช่ว่าเป็นของงมงายนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นของงมงายทุกคนเนี่ยบูชาแล้วมันงมงายมันไม่เคยเห็นตัวตนจริงๆนะครับถ้าท่านจะเห็นตัวตนจริงๆก็จะมีครับจะมีรูป ปั้นรูปถ่ายรูปเขียนให้ท่านดูเลยนะฮะนี่คือเรื่องราวของการบูชาเทวดาประจำวันเกิดของแต่ละคนครับไม่ใช่เป็นเรื่องงมงายไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไร้สาระครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรามีความเชื่อเรามีความศรัทธาแล้วครับไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลนะฮะทุกคนบูชาแล้วทุกคนประพฤติปฏิบัติตามที่ผมพูดแล้วเขาก็ ดีอยู่กินได้นอนหลับโรคภัยไข้เจ็บก็จะมาลายหายสิ้นนะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปมีเหตุผลนะเราก็ไปปฏิบัติต่อนะฮะครับนี่คือเรื่องราวของรายการคุยเฟื่องเรื่องพระที่จะนำมาให้ท่านได้ทราบได้รู้ได้เห็นนะฮะครับว่ารายการคุยเฟื่องเรื่องพระผมวันชัยสุพรรณเป็นผู้ดำเนินรายการก็ถือว่าเป็นเจ้าเก่าดำเนินรายการมาก็ประมาณยี่สิบปีตั้งแต่สมัย ทีวีจานดำตั้งแต่ เอ็ม วี หนึ่ง มาถึงหลายหลาย เอ็ม วี เลยนะฮะแล้วก็รายการวิทยุหลายสถานีที่จัดขึ้นมาเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบได้รู้ได้เห็นเรื่องราวต่างๆแล้วก็เปิดสายให้ท่านโทรศัพท์สอบถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขืองเรื่องของเครื่องรางของขลังเรื่องของพระเครื่องพระบูชาแต่ถามได้ทุกเรื่องสากกระเบือยันเรือรบถามสองเรื่องไม่ได้คือเรื่องการเมืองและเรื่องเงินนะฮะครับดำเนินรายการมา ยี่สิบ กว่าปีครับผมวันชัยสุพรรณตอนนี้ก็มาเปิดรายการที่คุยเฟื่องเรื่องพระก็น่าจะ มานานพอสมควรรายการคุยเฟื่องเรื่องพระที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ก็จะมีรายการทุกๆวันเสาร์เวลาบ่ายสี่โมงถึงห้าโมงแล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงก็จะนำเรื่องราวต่างๆเอามาให้ท่านได้ทราบได้รู้ได้เห็นนะฮะก็คือพระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคลหรือพิธีกรรมต่างๆนะฮะครับก็ทุกท่าน ดูแล้วชมแล้วท่านอยากจะทราบเรื่องราวต่อไปก็พิมพ์คุยเฟื่องเรื่องพระเข้าไปใน YouTube เข้าไปในแฟนเพจหรือท่านจะสอบถาม กับผมว่าไอ้นี้เป็นยังไงต้องทำยังไงก็พิมพ์เข้าเข้าไปในรายการ ใน Facebook ผมคือวันชัยสุพรรณ ผมก็ถ้ามีเวลาก็จะตอบถ้าไม่มีเวลาก็จะลงใน Facebook ให้ท่านติดตามได้เลยนะฮะท่านตามใน Facebook ผมได้เลยวันชัยสุพรรณหรือว่า ในแฟนเพจมีทีวีออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรายการคุยเฟื่องเรื่องพระครับเดี๋ยวช่วงนี้จะให้ทุกท่านไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วช่วงหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อความขลังความศักดิ์สิทธิ์แล้วเมื่อเชื่อแล้วเราจะต้องทำตัวแบบไหนครับช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ
คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดังวันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นพระกรุพระเก่าพระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่องและทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย